สวัสดีครับ วันนี้มาพอกันอีกแล้วอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า สิพามาเบิ่งมื้อนี้สิมาเปลี่ยน เฮียนหญ้าแหก หรือตาแหก ที่ หน้าแต่ละทงนี่ต้องมีหญ้าแหกเป็นที่ปกปักรักษาดูแลอยู่นี่ ทุก บุญข้าวสากยามใดนี่คือต้อง เอาข้าวสากมา ใบน้ำแจน้ำแจนั่นแจนี่น้ำไฮ่นา เพื่อว่าอยากให้ ผี เป็นพระบุรุษหรือผีไฮ่ผีนาเนี่ยได้กิน ข้าวสากทุกปี ประเภทนี้นี่สืบทอดกันมา แต่ยาวนานแล้วครับก็คือสืบสานประเภทนี้นี่ต่อไป แต่มื้อนี้ ก็สิเปลี่ยนบ้านย่าแหกให้เบิ่ง หลังเก่านี่ก็ นี่ครับ หลังเก่านี่ก็ปวกกินขาดล่มก็เลยว่าสิเปลี่ยนใหม่ให้เราพอดีสบได้จังหวะ เหมาะสมพอดีช่วงบุญข้าวสากพอดี ก็เลยว่าสิเปลี่ยนให้เรา ครับมาเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ มดกระไหลายพี่น้อง โอ้พัน มดแดง นี่ครับไส้เดือน คือขั้นดินดี ไส้เดือนนี่เขาจะเยอะ แล้วก็แต่ตัวใหญ่เร็ว นี่ครับไส้เดือนนี่ แต่ใส่เบ็ดกบ ตัวใหญ่เร็วครับ ไปปลากิน ตัวปวก นี่ตัวปวกที่มันกัดใหม่กินใหม่ ใหญ่ปลากิน ใหญ่ปลากิน แรงเนี่ยว่าสิมาใส่เบ็ดอยู่ ไฮ่นา ปลากับพ่อมีอยู่ปลาเก่าแต่ว่าปลาใหม่มันโตทันใหญ่ดอกครับแต่ว่าหางสิมา ใส่ปลาเก่าก็สิพ่อจะได้กินอยู่เดี๋ยวจะทายทำให้เบิ่งมื้อแรงครับ ใส่เดือน ตัวใหญ่ ตัวใส่เดือนครับ นี่ตัวใหญ่เลย ใส่เดือน เนี่ยใส่เดือนแบบเนี่ยใส่เบ็ดพอดีครับเนี่ยใส่เบ็ดปลานี่เบ็ดกบก็ได้เบ็ดปลาก็ได้ครับเบ็ดกบนี่เสียบเขา ช่วงหัวมัน เกาะ ปล่อยเลยให้เขาไป แล้วก็เฮ็ดล้านให้เขาดีๆนี่ครับหัวมัน ต้องเสียบหัวเพราะว่ากบธรรมชาติของเขานี่เขาจะกินไส้เดือนเนี่ยทั้งหัวไปก่อนธรรมชาติของกบเขาจะบ่กินทั้งหางเขาจะกัดหัวไปก่อนเลย เป็นอาหารปลา ครับแต่แหบตัวใหม่ หลังใหม่ให้เราเฮ็ดงามๆเฮ็ดสูงๆกว่าเก่า แล้วบ่เฮ็ดต่ำ เอ้ยมาเปลี่ยนบ้าน ให้ใหม่เด้อ หลังสูงกว่าเก่าหลังงามกว่าเก่าหลังใหญ่กว่าเก่า ดูแลปกปักรักษาเขาให้งาม ให้เป็นโรคเป็นไข้เขา คืนนี่ฝนก็ตก เบิดคืนตอนเช้านี่ก็ยังตกอยู่ตอนแหล่มาอีกแล้วสิตกอีกแล้ว บ่ทันโดน แต่ตกบ่แห้งดอกแต่ก็ว่าก็ ดีกว่าว่าตก ตกส่ำนี้แหละเขาจะงาม ใส่ปุ๋ยแล้วก็ โตเร็ว น้ำฝนเขาจะโตเร็วกว่าน้ำสูบ น้ำฝนมันจะเย็นกว่า เข้าไปดีก่อน แรงเกี่ยวไป ผู้แก่มันพาเฮ็ดพาทำ ตามเดชข้อง ก็เป็นลูก หลานเหลนหลนเขาจะถิ่มประเพณีเก่าๆ เขางามครับปีน ฝนกับ น้ำกับ ฝนตกส่ำนี้มาให้แล้วมันพอดีครับเขามันมักจังซี่ ตัวเล็กเอ้ย หึ ชิ มันมีหยังอยู่ในหันน่ะ ฮะ พุ่นน่ะ โอ้ยเนาะ ติดตามนำประจำนะครับหมาน้อยตัวนี้ไปใส่ก็ไป ใส่บงใส่เบ็ดน้ำมาคองกำขึ้นก็มานอนเฝ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิใส่เบ็ดเนี่ยเดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งสวัสดีครับ